ทั้งในอดีตปัจจุบันอนาคตจงมาปกปักรักษาท่านทั้งหลายเจริญ ด้วยอายุวรรณะสุขภละ อยากได้ทองก็ขอให้ได้ทอง อยากได้เงินก็ขอให้ได้เงิน ผู้โชวันวันเนื่องผู้โชวันวันเนื่อง ขอให้พวกท่านอายุยืนยาวนาน
สาธุ
เป็นหมื่นหมื่นปีเด้อ
สาธุ ปู่ หลวงปู่ศิลาบอกว่าวันที่ 2 พฤศจิกายน ปี 68 มาทอดกฐินวัดโบสถ์ประทุมธานีเด้อหลวงปู่อุปถัมภ์กฐินเด้อโยมเด้อ สาธุ โมทนา เดี๋ยวต่อไปจะขอโอกาสโยม